วิธีเอาชนะอารมณ์ในการเทรดนะคะ นักเทรดหลายๆคนนะคะ อิงรู้ว่าเวลาเข้าเทรดเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเอาอารมณ์เข้าไปในการเทรดด้วย มีความกล้ากล้ากลัวกลัวมีความอยากได้อยากมีมีความโลภนะคะ คือมีหลายอารมณ์มากวนเวียนนะคะ ในตอนที่จะกดออเดอร์นะคะ ซึ่งอันนั้นน่ะไม่ผิดเลยนะคะ มันเป็นเรื่องของเรานี่แหละว่าเราเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปในตลาด แต่เอาจริงๆแล้วสิ่งนี้นะคะ เราอาจจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนิดนึงว่าในตลาดนี้นะคะ การที่เราจะแพ้หรือชนะตลาดนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับระบบและตลาดเท่านั้นค่ะ ระบบที่เราใช้เนี่ยทำให้กำไรมากน้อยแค่ไหน แล้วตลาดเนี่ยวิ่งไปตามระบบที่เราวางแผนไว้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองค่ะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยแค่ระบบและตลาดไม่เกี่ยวกับเราเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราพาตัวเองเข้าไปแทรกแซงระบบของเรา ราคายังไม่ถึงจุดที่จะต้องเข้าเลย แต่แอบเข้าไปก่อนละ กลัวไม่ได้ราคานั้นนะคะ หรือระบบบอกว่าต้องทำกำไรที่จุดนั้นจุดนี้ แต่ใจของเรา โอ้โห มันฟ้าแวบๆแล้วขอปิดกำไรก่อนได้ไหม แบบนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาอารมณ์ตัวเอง เข้าไปแทรกแซงในระบบที่เราใช้เทรด เมื่อนั้นล่ะค่ะ เราจะไม่รู้เลยว่ากำไรหรือขาดทุนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากอะไร เราจะไม่รู้ว่าเราควรจะพัฒนาระบบแบบไหนนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะมาโทษที่ตัวเองว่า เฮ้ย ตัวเองเนี่ยเทรดไม่เก่ง เทรดไม่ดี อารมณ์เป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เราต้องเอาตัวเองออกมาจากตลาดค่ะ แล้วก็ใช้ระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การเทรดที่ดีเนี่ยต้องเป็นการเทรดที่ทำตามแผน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับเราค่ะ เกี่ยวกับระบบอย่างเดียว เข้าระบบกดออเดอร์เท่านั้นเลยนะคะ ส่วนตัวเรานั้นนะคะ เอาไว้เป็นเสมือนหุ่นยนต์นะคะ ในการที่จะ test ระบบของตัวเอง แล้วก็ได้รับเงินจากกำไรในตลาดแค่นั้นเลยค่ะ สำเร็จสำเร็จทุกคนนะคะ